ในช่วงนี้เราจะเห็นเลยว่ามีเหตุการณ์ของ Stalker เกิดขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งทำให้สตรีมเมอร์หลายคนเป็นกังวล และบางคนเนี่ยถึงกับมีเรื่องกันเลยทีเดียว แต่ทว่าไม่ใช่กับสตรีมเมอร์อย่างพีชจาที่มีข่าวว่าเธอนั้นถูก Stalker ตามมาคุกคาม แต่คราวนี้เรื่องราวของเธอกลับไม่ได้รุนแรงเหมือนกับสตรีมเมอร์สาวคนอื่นๆ เพราะเธอคนนี้เนี่ยไม่ได้รับบทเป็นผู้ถูกล่า แต่เป็นผู้ล่าซะเอง และสิ่งที่ตามมานั้นก็ช่างหอมหวานซะเหลือเกิน เพราะว่าชีวิตของ Stalker คนนั้นก็เรียกได้ว่าพังย่อยยับกันเลยทีเดียว เหตุการณ์แก้แค้นในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว refresh สดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย ก่อนอื่นเนี่ยตอนนั้นเพื่อได้รู้จักกับสตรีมเมอร์สาวคนนี้กับพีชจาเธอคนนี้เนี่ยเป็นสตรีมเมอร์และ content creator ที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร ทั้งบน Twitch และก็ YouTube สไตล์ของเธอเนี่ยก็เต็มไปด้วยความขี้เล่น สนุกสนาน และก็เป็นกันเอง จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะมีฐานแฟนคลับติดตามเธอเป็นจำนวนมาก แต่ด้วยความโด่งดังที่เพิ่มมากขึ้น เธอก็ได้เจอกับปัญหาที่เหล่าครีเอเตอร์สาวๆชื่อดังหลายคนต้องเจออยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือการถูก Stalker คุกคามจากใครที่ไหนก็ไม่รู้ และเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ดำเนินไปเวลาหลายปีด้วยกันย้อนกลับไปในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่เธอกำลังสตรีมตามปกติ จู่ๆ เธอก็รับข้อความเสียงที่ถูกส่งมาจากชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งตัวของพีทเนี่ยก็ตัดสินใจเปิดฟังเขากับคนดูของเธอ ทันทีที่ได้ฟังข้อความดังกล่าว ก็ทำให้เธอรวมไปถึงช่องแชทคนอื่นๆ ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว เพราะข้อความเสียงที่ถูกส่งมานั้นเต็มไปด้วยคำข่มขู่มากมาย Stalker รายนี้บอกว่าเธอต้องออกมาเผชิญหน้ากับเขาแบบตัวต่อตัว และถ้าเกิดมีใครเข้ามาขัดขวาง พวกเขาต้องพบกับจุดจบที่เลวร้าย น้ำเสียงของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความก้าวร้าว และฟังดูเหมือนเขากำลังพยายามบังคับให้เธอตอบสนองกับสิ่งที่เขาพูดอีกด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นไปตามที่ Stalker ต้องการเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะถึงแม้ข้อความพวกนั้นจะฟังดูรุนแรงมากก็จริง แต่ตัวของพีชและก็แฟนๆในไลฟ์กลับพยายามกลั้นขำอย่างเต็มที่ เพราะน้ำเสียงของชายคนนั้นฟังดูโอเวอร์วังเกินไปหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นก็มีแฟนอีกหลายคนที่รู้สึกไม่ค่อยโอเค และรู้สึกกังวลแทนสตรีมเมอร์สาว บางส่วนก็เริ่มพูดเตือนพีชว่าเธอไม่ควรปล่อยผ่านและมองว่าเป็นเรื่องตลกเลยนะ เพราะบางทีสถานการณ์หลังจากนั้นก็อาจจะแย่ลงก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าถ้าเกิดชายคนนี้มาเห็นท่าทางของเธอผ่านไลฟ์และฉุนหนักขึ้นมา บางทีครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่การส่งข้อความขู่เธอแบบนี้แล้วก็ได้ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดพีทก็เริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Stalker คนนี้ให้ชาวแชทได้ฟังกัน ทุกคนถึงได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้รับข้อความข่มขู่จากชายคนดังกล่าว เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันตั้งแต่ สอง ปีก่อนแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้อนกลับไปในตอนนั้นพีทไม่เคยรู้จักกับ Stalker คนนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ แต่เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเริ่มสังเกตว่ามีชายคนหนึ่งโพสต์ข้อความบน YouTube ซ้ำๆทุกวัน โดยเขาบอกว่าเขากำลังจะเดินทางไปออสติน ซึ่งเป็นเมืองที่เธออาศัยอยู่ พร้อมกับแสดงท่าทีไม่เป็นมิตรอย่างชัดเจน เขาเริ่มโพสต์ข้อความยาวเหยียดและคลิปวิดีโอที่เต็มไปด้วยคำพูดแปลกๆ เหมือนกับว่าเขากำลังประกาศบางอย่างเกี่ยวกับเธออยู่ตลอดเวลา ซึ่งเนื้อหาที่เขาโพสต์มีลักษณะซ้ำไปซ้ำมาและดูหมกมุ่นเกินไป เขาพูดถึงตัวเธอราวกับว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งทั้งที่เธอนั้นไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อนเลยด้วยซ้ำตอนแรกพีชเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับชายคนนี้มากสักเท่าไหร่จนถึงช่วงที่เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันเริ่มบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาได้ออกโพสต์ข่มขู่เธออย่างเปิดเผยและดูเหมือนว่าจะมีพฤติกรรมที่หมกมุ่นมากขึ้นเรื่อยๆและต้นเหตุของการข่มขู่และคุกคามเธอทั้งหมดมันก็มาจากการที่พีชแบนเขาออกไปจาก Discord ของเธอแค่นั้นเลยซึ่งเหตุผลที่เธอแบนเขาออกไปนั้นมันก็ชัดเจนมากเพราะเขาพูดจาว่าร้ายเธอซึ่งเป็นสิ่งที่คนปกติเขาไม่พูดกันอยู่แล้วและไม่มีใครที่สามารถยอมรับกับการกระทำแบบนี้ของเขาได้แต่แทนที่เขาจะยอมรับผลของการกระทำที่ตัวเองสร้างเขากลับเริ่มแสดงพฤติกรรมที่น่ากังวลมากขึ้นหลังจากที่ถูกแบนไปแทนและเขาก็กลายเป็นคนที่หมกมุ่นหนักกว่าเดิมมีการโพสต์วิดีโอพร้อมกับคำข่มขู่พีชทุกๆวันเหมือนกับว่าเธอได้กลายเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตของเขาไปแล้วซึ่งนี่แหละก็เป็นการกระทำที่ผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะเขาได้มีการอัปโหลดวิดีโอขณะที่ตัวเองยังสวมชุดพนักงานในร้านพิซซ่าซึ่งทำให้พีชเริ่มกังวลหนักมากขึ้นเพราะเธอรู้ว่าเรื่องนี้อาจกระทบกับความปลอดภัยของเธอโดยตรงแน่นอนว่าเธอไม่ใช่คนที่จะรออันตรายมาถึงตัวพีชจึงตัดสินใจสืบหาข้อมูลกับชายคนนี้อย่างจริงจังและพบว่าเขาทำงานอยู่ที่โดมิโนจริงๆเธอจึงโทรไปแจ้งกับบริษัทเกี่ยวกับพฤติกรรมของชายคนนี้และในที่สุดเขาก็ถูกไล่ออกจากงานยังไงก็ตามพีชไม่ได้ต้องการทำลายชีวิตของเขาไปทั้งหมดเพราะจากพฤติกรรมที่แสดงออกมาเธอคิดว่าชายคนนี้น่าจะมีปัญหาบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อการรับรู้และการตัดสินใจของเขาเธอจึงเลือกที่จะติดต่อไปหาพ่อแม่ของเขาโดยตรงเพื่ออธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็ตกใจเอามากๆเพราะกับที่พวกเขาขอโทษเธอและรับปากว่าจัดการเรื่องนี้ให้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เงียบหายไปแต่ความเงียบตรงนั้นเนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานเพราะเมื่อเขารู้ว่าพีชติดต่อพ่อแม่ไปเขาก็เริ่มแสดงความไม่พอใจและแสดงพฤติกรรมเดิมๆออกใส่อีกเธอจะติดต่อไปหาพ่อแม่ของเขาอีกครั้งซึ่งคราวนี้พวกเขาก็ยืนยันว่าไอ้หนุ่มคนนี้จะไม่กลับมาแสดงพฤติกรรมแบบเดิมอีกและหลังจากนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนจะสงบลงเป็นเวลาสองปีซึ่งเธอก็ไม่คิดเหมือนกันว่าชายคนนี้เนี่ยจะ comeback อีกครั้งด้วยข้อความข่มขู่เธอพีชเล่าว่าจากประสบการณ์ทั้งหมดที่เจอมามันก็ทำให้เธอเข้าใจได้ว่าคนที่แสดงพฤติกรรมเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้พวกเขามองโลกแตกต่างออกไปเธอจึงเลือกที่จะรับมือกับมันอย่างมีสติและไม่ปล่อยให้ความหวาดกลัวเข้ามาครอบงำถึงแม้ว่าต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆแต่เธอก็ยังคงเดินหน้าทำคอนเทนต์ของเธอต่อไปเป็นอันจบเรื่องราวสุดวายป่วงในครั้งนี้แต่ก็นั่นแหละทุกคนก็รู้กันดีว่าล่าสุดผ่านไปสองปีไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยก็กลับมาอีกครั้งและเป้าหมายของเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโจรคนดีคนเดิมนั่นก็คือพีชจ้าแม่จะเรียกแบบนี้ก็ไม่ผิดหรอกเพราะรวมถึงตอนนี้เนี่ยก็ซัดนัวกันมา สี่ถึงห้า ปีแล้วเนี่ยนะถึงแม้ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของ Stalker อาจจะดูเป็นภัยคุกคามสำหรับใครบางคนแต่สำหรับพีชจาแล้วเธอกลับมองว่าเขาไม่ได้มีพิษสงอะไรเลยและตอนนี้เธอก็ไม่รู้สึกกลัวเขาเลยแม้แต่น้อยและที่สำคัญเธอมองว่าตัวเองเอาชนะเขาไปได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วตั้งแต่ในสองปีก่อนและเมื่อเธอรู้ว่า Stalker คนนี้กลับมารังควานอีกครั้งเรอบนี้เนี่ยเธอก็ไม่ยอมปล่อยผ่านโอกาสนี้ให้ผ่านไปง่ายๆ เธอได้ทำการโพสต์วิดีโอลงบน X ส่วนตัวเพื่อล้อเลียนชายคนนี้แบบเต็มกราฟ และอธิบายให้แฟนของตัวเองฟังว่า เธอสามารถเล่นเกมนี้ได้ดีกว่าเขาซะอีก โดยเธอก็เยาะเย้ยไอ้หนุ่มคนนี้ว่าเขาไม่เคยทำอะไรสำเร็จสักอย่างตั้งแต่ สอง ปีก่อนที่เอ็งพยายามคุกคามข้าแต่สุดท้ายก็เป็นเธอนี่แหละที่เป็นฝ่ายที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเอ็งแทน แถมยังโดนพ่อแม่ของตัวเองไล่ออกจากบ้านอีกต่างหาก ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรอยู่แล้วด้วยซ้ำแหมอันนี้เนี่ยก็เจ็บอยู่นะเนี่ย และเธอยังบอกอีกว่าถ้าเกิดไอ้หนุ่มคนนี้พยายามตามรอยเธออีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอก็สามารถตามรอยเขากลับได้ดียิ่งกว่าเหมือนเดิม เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาทำผิดพลาดอีกครั้ง ด้วยการอัปโหลดวิดีโอใหม่ของตัวเอง ซึ่งทำให้เธอสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้ง่าย แต่แทนที่เธอจะใช้ข้อมูลในส่วนนี้เพื่อเล่นงานเขาอย่างหนักเหมือนที่เคยทำมาก่อน เธอกลับเลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องขำๆและนั่งดูเฉยๆแทน โดยเธอไม่แม้แต่จะบล็อกเขาด้วยซ้ำ เพราะเธอมองว่าเขาไม่มีความสามารถอะไรที่จะทำร้ายเธอได้อีกต่อไป และเธอก็จะเล่นกับชายคนนี้ต่อไปให้สาแก่ใจเลยล่ะ และถ้าเกิดมีใครเจอเขาในช่องคอมเมนต์ก็ให้ช่วยกันทักทายเขาแทนเธอด้วยนะ บอกกับเขาด้วยว่าเธออาจจะได้คุยกับพ่อแม่เขาอีกครั้งในเร็วนี้นั่นเอง โดยทันทีที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป แฟนๆของเธอก็แบ่งเป็นสองฝั่ง ด้านหนึ่งเนี่ยก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการล้อเลียน stalker คนนี้ หลายคนมองว่านี่เป็นความล้มเหลวที่น่าอับอายในฐานะ stalker ด้วยซ้ำ ในขณะที่อีกด้านกลับรู้สึกกังวลแทนพีชจาที่อาจจะมองข้ามความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น หลังจากนี้ไปหรือเปล่า เพราะถึงแม้ว่าเธอจะยืนยันว่าชายคนนี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามสำหรับเธออีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังมีบางคนที่ตั้งข้อสงสัยว่า การที่เธอไม่ได้ใช้มาตรการให้ป้องกันเพิ่มเติมนั้น อาจจะทำให้สถานการณ์มันกลายเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงได้ในอนาคต หลายคนกังวลว่าการล้อเลียนของเธออาจจะกระตุ้นให้ stalker ยิ่งหมกมุ่นและเพิ่มระดับความรุนแรงของพฤติกรรมมากขึ้น จนหยุดไม่ได้อีกแล้ว และอาจจะเกิดเป็นเรื่องร้ายๆขึ้น โดยท่ามกลางความกังวลของแฟนคลับ พีชจาก็ได้มีการออกโพสต์ลงบน X ส่วนตัวของเธอ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม เพื่อชี้แจงมุมมองเกี่ยวกับ stalker คนนี้ที่กลับมาอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ยังคงยืนยันว่า เธอไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย และเหตุผลที่เธอพูดถึงเขาออกไปแบบนั้น ก็เพราะว่าเธอรู้จักเขาดีเกินไป รู้ดีถึงขั้นที่มั่นใจว่าเขาไม่มีทางเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงของเธอเลยแม้แต่นิดเดียว โดยเธอได้อธิบายต่อว่า ถ้าเกิดเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆ เธอก็จะไม่มีทางพูดถึงเรื่องนี้ในที่สาธารณะเด็ดขาด เหมือนกับที่เธอทำมาก่อนในช่วงเวลาที่สถานการณ์เคยรุนแรงกว่านี้ เธอมองว่า stalker คนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่คิดว่าตัวเองเป็น alpha male และไม่มีอะไรต้องกังวลเลยสักนิด ดังนั้นถึงแม้ว่าเธอจะขอบคุณในความเป็นห่วงของแฟนๆ แต่เธอก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ